เฮ้ยเป็นไรปะวะ
เฮ้ยเดินไม่ได้ทางเลยวะ
เร็วเร็วเร็ว
ผมเองก็เคยเป็นแบบนี้ ไม่เรียน ไม่กลัวอะไร ไม่เคยคิดถึงอนาคต จนวันหนึ่ง วันที่ทุกคนเดินไปข้างหน้า เหลือแค่ผม ที่ยังอยู่ที่เดิม ไม่รู้แม้กระทั่งความต้องการของตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอย่างไรต่อไป และผมก็ตัดสินใจเริ่มใหม่อีกครั้ง
สอง ถ้าเริ่มต้นใหม่อ่ะมันยังไม่สายหรอกนะ แล้วพี่หนึ่งจะให้สองทำไงอ่ะ ไปเริ่มต้นใหม่ที่นี่สิ ไปลองดูสอง
ที่นี่ ที่ที่มีคำตอบให้ผมได้ตลอด ทั้งที่บ้าน และที่ไหนๆ ที่ที่คอยดูแล ให้ความรู้ ให้กำลังใจ
ผมอยากติดวิศวะครับให้พี่ช่วยแนะนำหน่อย
งั้นช่วยบอกพี่หน่อยว่าไอ้ที่อยากจะติดเนี่ย จะติดเอาไปให้ใคร
พ่อแม่ครับแล้วก็ผม
ต้องสัญญากับพี่ว่าจะสู้สุดชีวิต ได้ปะ
ได้ครับ
ลูกผู้ชาย
ครับผม
อ่ะจับมือหน่อย
ผมคิดว่าผมเลือกถูกแล้วที่เดินมาที่นี่ ที่ที่เปลี่ยนชีวิตผม ตลอดไป